สร้างสุข กิจกรรม 5 ส เพื่อขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์กิจการพระพุทธศาสนาด้วยสาธารณูปโภคของมหาเถรสมาคมโดยส่งเสริมและพัฒนาวัดให้เป็นสถานที่สัปปายะเหมาะแก่การเรียนรู้และปฏิบัติธรรม ของพระสงฆ์และสามเณรเป็นที่พัฒนาจิตใจ ประชาชนและเป็นศูนย์กลางของชุมชน โดยมีการร่วมกันกับ ระหว่างวัดกับองค์กรปกครองท้องถิ่นส่วนราชการและประชาชนในท้องที่ ดังนั้น วัดสว่างอารมณ์ เป็นวัดที่ได้พิจารณาคัดเลือก จากคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารให้เป็นวัดนำร่องเป็นวัดต้นแบบเป็นวัดตัวอย่าง ของอำเภอดอนตาลจึงได้เรียนเชิญหน่วยงานภาครัฐและประชาชนเข้าร่วมโครงการ นี้เพื่อร่วมพัฒนาโครงการ Big Cleaning Day หรือกิจกรรม 5 สในวันนี้ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีอยู่ หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการทาสีศาลา และทาสีกำแพง ที่เหลือนั้นก็จะเป็นการขัดถนนหนทางตัดหญ้า เก็บกวาดขยะ
เอาพูดอย่างไรเครื่องตัดหญ้าถือรถนะ
ไปตั้มถูกต้องแล้วพี่ตั้มมาออกพี่ตุลเข้ามาให้น้องเขาถ่ายให้ตุลเข้ามา
คือกันมัวว่ะผู้กองแก้ว
พี่ตำรวจเข้ามาค่ะ แม่ค่ะพี่เอาอันนั้นออกไป เอาอุปกรณ์ มาพระอาจารย์อยู่ด้านข้างก็ได้ค่ะ พี่ตำรวจเข้ามาค่ะเดี๋ยวสิว่าโครงการที่อยู่ไหนของ พี่ตำรวจเข้ามา
เห็นเบิร์ดครับเห็นเบิร์ด
เรื่องพวกเกิดปัญหา ครับ
โอ้คือได้มือกล้องครับถึงแม่
ครับผม
เขา
เอาภาษาบ้านเฮาบ่
แล้วนี่ไปรับเบี้ยเลี้ยงนะครับ
ครับ ผู้ซอยพันลบครับแพงกัญญาหรือว่ามหาวาดนะครับ เป็น ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง บ้านป่าชาดตำบลปลายอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ครับขณะนี้นะครับท่านกำลัง ติดตามนะครับการถ่ายทอด ทางช่อง YouTube กิจกรรมวันนี้ก็คือกิจกรรม Big Cleaning Day นะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็คือ วัดสว่างอารมณ์นะครับตำบลป่าไร่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นวัดที่ได้รับ คัดเลือกนะครับให้เป็นวัดประชารัฐหรือว่าเป็นวัดดีเด่นระดับอำเภอนะครับ ซึ่งกับนัยยะและกับความสำคัญของสถานที่แห่งนี้ก็คือ เป็นอดีตนะครับที่ตั้งสำนักงาน เจ้าคณะอำเภอดอนตาลนะครับ แล้วก็ เคยเป็น สำนักเรียนปริยัติสามัญนะครับ แล้วก็ มี เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุเป็นวัดเก่าแก่ครับซึ่งมี อาคารแล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียนนะครับศาลาการประเรียนด้านนี้นะครับ อายุหลายสิบปีนะครับซึ่งมีการสร้างร่วมแรงร่วมใจระหว่างชาวบ้านป่าชาติป่าไร่แล้วก็พุทธศาสนิกชน แล้วก็พระอุโบสถนะครับด้านนี้
กำลังจราจรมา
นะครับให้ดูภาพดีกว่านะฟังเสียงด้วย พระอุโบสถนะครับซึ่ง เป็นสถานที่สำคัญแล้วก็ใช้สำหรับเป็นประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา รวมทั้ง ที่ประดิษฐาน ขององค์พระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งกำลังก่อสร้างนะครับยังไม่เสร็จแล้วเสร็จด้านนี้ครับตากล้อง นะครับ การก่อสร้างก็ขึ้น จะครับก็ จากศรัทธาของชาวบ้านนะครับก็ได้ใช้ไม้นะครับไม้เนื้อแข็งแล้วก็เป็นไม้ ที่หายากนะครับแล้วก็มีต้นขนาด เส้นรอบนะครับวัดรอบแล้วประมาณเกือบ2 เมตรนะครับทุกต้น ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะครับวันนี้นะครับทางด้านกรมการศาสนาสำนักพระพุทธศาสนาครับได้มา ร่วมกับหน่วยงานของ ในท้องถิ่นท้องที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของปกครองพยาบาลกำนัน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ โรงเรียนป่าไร่ประชาวิทยา แล้วก็ทางด้านเจ้าที่จากสภ.ป่าไร่นะครับ ได้มาร่วมกันพัฒนาวัดสว่างอารมณ์ของเราซึ่ง เนื้องานหลักๆก็คือเป็นการพัฒนาเพื่อจะปรับภูมิทัศน์ไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้า ทาสีบริเวณรอบรั้วกำแพงแล้วก็อาคารการประเรียนต่อไปนะครับก็คงจะได้แนะนำแค่นี้นะครับให้ท่าน ผู้ ชมนะครับได้ ดูกิจกรรมต่างๆในการกระทำของแต่ละหน่วยงานว่าจะเป็นอสมนะครับในตำบลป่าไร่นะครับได้ร่วมกันพัฒนาวันนี้ร่วมกว่า100 กว่าชีวิตนะครับขอเชิญท่านพบกับกิจกรรมต่างๆเป็นระยะต่อไปเลยครับ
โรงครัววัดมาเบิ่งโรงครัววัดเฮ็ดหยังกินน้อนี่น้อ โอ้ทำอะไรกันกินนี่
แกงหน่อไม้
นี่แต่หน่อไม้
ได้อยู่แม่ แซ่บอยู่บ่ แซ่บ ลวกข้าวเดียวเนาะก็ได้กินแล้วบ่ได้เบิ่ง
ยำหน่อไม้มีแต่หน่อไม้ ห่อขนม
ห่อขนม
ห่องามเลย งามนี่เนาะ งามแล้ว
ขนมแม่ จังหวะนั่งมือแล้วก็แม่นั่งมือบนลูก
ได้เลยก็เลยมีหัวบานนี่ ได้เลยก็เลยมีหัวซ้ำ
แตงกิ่งนี่
มดปัญญากับใครมีมา
แตงกิ่งนี่3,000เลยนี่
ตอนนี้ก็ทางโรงเรียน จะเอาเด็กหน่อยมาเก็บขยะสมทบครับ นักเรียนกำลังมา นักเรียนเด็กๆ
มิววันนี้เราก็จะมาว่าแล้วก็หู
เดินไปแถวหน้าลูกเดินไปเลย เดี๋ยวต้องท้ายแล้ว
วันนี้ โอ้ยจะพึ่งแซง ได้รู้แล้ว เราลงจังหวัดของเรา ไม่ต้องกอดกันลูกตอนนี้จะพูดก่อน เอามือลงหันหน้าไปทางโน้น คนมายืนข้างหน้า
ฮะ โอ้เป็นแต่เลอะแล้วทาสี
ถ้าใครเปียกระวังถ้าใครเปียกตัวระวังนะ รองเท้าถ้าใครถอดได้ถอดระวังข้างนอกก่อนเข้าไปนะครับไปเข้าห้องน้ำน่ะรองเท้าผ้าใบน่ะ รองเท้าผ้าใบน่ะที่จะขัด รองเท้าผ้าใบใส่รองเท้ามาเนี่ย
ถ้าชมวัดชมว่าก่อนมานี่
ป่วยเฮาไปเจอนี่
เอามือฮุบเอาโลด นั่นแหละนี่ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเจ้าของที่ช่องภูไทกะเลิง Channel
เย้
สมุนไพรตัวนี้
สมุนไพร
สมุนไพร
กำลัง
เสือโคร่ง
โอ้
หมูทะเลง
นี่ซื้อโครงบ่นี่ซื้อโครงบ่นี่ กำลังซื้อโครง
ห้อยดำ
จักน้อยได้กิน
โอเต่าจังหน่อย
เพื่อจะเปลี่ยนสร้างไฟบ่ได้นี่
ไปได้อยู่
ไผ่อัน สั่งไผ่อันนี้นี่ไหม
จังหวะแล้วจะเป็นสร้างไฟ
ได้แต่พื้นแล้วผมมีแนวอ่อย เอาไปเนี่ย
เทียนนั่นเด้นั่นนะเทนนั่นนะ อ้าวมีมาพ่อมูเด็ก
อ้าว มีแนวไปก็ไปซะก่อน
มามีบ่มาพ่อมูฮะ
รู้จักอยู่ทางลงวัดกันได้ยังมากกันยังสิมา
มันบ่คักดอกบ่มาพ่อมูนะ
เอาอีกแล้วทำงานอีกแล้ว เด็กๆกำลังทำความสะอาดห้องน้ำ
จากคนหนังคนเรื่องหนังคน
โอ้ดอกนี่ผัดงามเนาะ
งาม
เด็กๆไปกินน้ำหวาน กิน ดื่มน้ำเย็นๆเหนื่อยแล้วก็ไปดื่มน้ำเย็นๆ
ทางนี้ทางนี้ แมน เอาเลยเอาเลย อยากได้อะไรจับมาเลยครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งศาลากลางน้ำ โอ้ฝามาตัวใหญ่แท้นี่ เด็กๆมาดูปลาเด็กๆดูปลา ให้อาหารปลา
หนูหนูหนู ตรงไหนเจี๊ยบตรงไหนพี่บอก หนูจ๋า หนูหนูมายืนมายืนเจี๊ยบเห็นลูกให้มาลูกมา หันหน้ามาเจี๊ยบ
ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชม สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ อำลาพระจากพี่น้องไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ